สวัสดีครับ การงานคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันกับหมอธันย์ส่องดวงนะครับ บอกเลยว่าเป็นเดือนที่ดีของคนวันจันทร์อีกหนึ่งเดือนในรอบปีนี้เลยนะครับ
Wow.
น่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ด้านนี้เลยนะครับ หัวใจกดมาเลยคอมเมนต์กันรับคำพยากรณ์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูเป็นการส่วนตัวเจาะลึกลงรายละเอียดสามารถติดต่อได้ทางโปรไฟล์ของหมอธันย์ส่องดวงนั่นเอง คลิกไปที่รูปหมอธันและดูรายละเอียดที่นั่นได้เลยนะครับ กับหมอธันย์ส่องดวงนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ ที่หมอธันบอกว่ามันดียังไงนะสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะของคนวันจันทร์ก็คือคนไหนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารการพูดคุยอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะ อ่า ถ้าเป็นการเจรจาต่อรองหรือการสื่อสารสื่อสารมวลชนอะไรอย่างนี้นะครับ อ่า อาจจะรวมไปถึงเรื่องการแสดงก็ได้นะครับ ถือว่าโดดเด่นมากในสายงานอาชีพนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เพราะว่าการงานของคุณจะโดดเด่นจะสื่อสารอะไรจะพูดคุยอะไรก็ดูเป็นเสน่ห์ดูเป็นที่น่าติดตามที่น่าพูดคุยน่ารับฟังนั่นเองนะครับ
Wow.
หรือดีลต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการค้าขายอะไรนะ อ่า ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปเจรจากับคู่ค้าต่างประเทศหรือว่าในประเทศนะก็จะประสบความสำเร็จนะดีลปิดจ็อบได้อย่างสวยงามทีเดียวในเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับหมอธันดูให้แล้วนะ เพราะฉะนั้นการเจรจาต่อรองอะไรสบายนะไม่มีปัญหาปิดจบได้ทุกจ็อบนั่นเองนะครับส่วนใครที่ทำงานทางสายอื่นล่ะ ที่ไม่ใช่เป็นเซลล์หรือไม่ได้เป็นการค้าขายพูดคุยเรื่องธุรกิจล่ะจะเป็นยังไงก็จะดีนะ ดีในด้านไหนด้านการพูดคุยในแผนก หรือคนรอบข้างสื่อสารกันไม่มีปัญหานั่นเองงานที่มีปัญหามาก็สามารถพูดคุยและสื่อสารกันได้อย่างลงตัวนะทำให้งานไหลลื่นนั่นเองพูดง่ายๆในเดือนนี้คนวันจันทร์จะพูดกับคนอื่นได้อย่างรวดเร็วชัดเจนตรงประเด็นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะพูดง่ายสื่อสารที่ดีงานก็เสร็จไปกว่าครึ่งแล้วนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของงานนะครับส่วนใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะถูกเรียกสัมภาษณ์ถูกเรียกบรรจุนะอ่าสำหรับคนที่รองานนะคนวันจันทร์นะครับดีใจด้วยนะเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีการพูดคุยการเรียกตัวสัมภาษณ์การเรียกตัวเข้าบรรจุงานในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนนะครับถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะส่งท้ายปีนะอ่าเกือบจะท้ายปีของปีหกสิบเจ็ดนี้แล้วนะครับของคนวันจันทร์นะครับก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะการงานถือว่าพุ่งแรงแซงโค้งท้ายปีเลยทีเดียวนะครับ
Wow.
การเงินคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้หมอธันย์ส่องดวงไว้ให้แล้วนะอย่าเลื่อนหนีไปไหนครับมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะว่างานเงินนะของคนวันจันทร์ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรขอบอกเลยนะว่าลุยแล้วได้เงินแน่นอนสำหรับคนวันจันทร์นี้นะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังเช่นเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดนะฝากกดไว้ด้วยนะครับแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ไม่ใช่วันจันทร์ก็ได้นะอ่าเพราะหมอธันย์สามารถอ่าส่องก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับสำหรับเรื่องการเงินของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรอย่างที่บอกไปนะลุยนะงานนี้เออเหนื่อยหน่อยแต่เงินได้มาแบบเพียบเลยนะอ่าลุยได้งานเต็มที่เงินจะคล่องในเดือนนี้ทีเดียวนะครับแต่ถือว่า ต้องออกแรงนะอ่าต้องทำงานนะครับถึงจะได้เงินนะสำหรับใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ทำงานประจำหรือเป็นอ่าค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวนะต้องออกเดินทางต้องลุยหน่อยนะในเดือนนี้ถึงจะได้เงินมานะครับเหนื่อยหน่อยแต่สำเร็จแน่นอนนะครับเพราะว่า อย่างที่แจ้งไปนะครับการงานใครที่ยังไม่ได้ดูเรื่องการงานก็ฝากเข้าไปดูได้ที่ช่องของหมอธันย์ส่องดวงใน TikTok นี่นะครับว่าการงานจะเป็นอย่างไรก็มันจะเกื้อหนุนกันนะอ่าเพราะการงานมันจะดีแล้วการเงินมันก็จะดีนะการเงินก็ ลุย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 แล้วมันก็จะได้เงินออกมาอย่างที่เราต้องการนั่นเองแต่มีข้อสำคัญหรือข้อที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีเกณฑ์ที่จะใช้เงินออกด้วยเยอะเหมือนกันนะต้องระวังตรงนี้นะครับสำหรับคนวันจันทร์นะมีเหตุทำให้อาจจะสะดุดโฟกัสเงินอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าความที่คุณเหนื่อยความที่คุณลงแรงลงทุนไปเยอะนะในช่วงของการทำงานในเดือนนี้นะครับอืมพอผลงานออกมาสำเร็จลุล่วงคุณก็รู้สึก โล่งใจและอาจจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองอะไรแบบนี้อ่าเป็นขวัญกำลังใจให้ตัวเองอะไรแบบนี้ซึ่งมันอาจจะเผลอใช้เยอะไปหน่อยกับไปกับปาร์ตี้ไปกับของมึนเมาอะไรแบบเนี้ยอ่ามันจะเยอะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ให้มากๆนะทำให้การเงินเราอาจจะ หาง่ายหายากสิหาง่ายหายากแต่ออกง่ายนะต้องระวังในเดือนนี้นั่นเองเฉพาะในเรื่องของการเงินนะครับส่วนใครที่ กำลังหางานอยู่อย่างที่แจ้งไปนะรับรองว่าได้งานที่ตรงใจถูกใจนะครับทำให้การเงินของเราคล่องตัวขึ้นนั่นเองแต่อย่าลืมนะได้แล้วก็เก็บด้วยนะครับ <laughs> ใช้ฉลองในเพราะเฉพาะในส่วนที่เราพอใจก็พอไม่ต้องฉลองเยอะนะครับเพราะเกณฑ์มันที่คุณจะเฉลิมฉลองในเรื่องของการที่ได้เงินมาเยอะนั้นก็มีเยอะเช่นกันนะครับมันจะหมดไปกับตรงนี้นั่นเองนะครับยังไงฝากดูแลและระวังเงินในกระเป๋าให้ดีๆกันด้วยนะครับดวงความรักของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนนี้จะหวานจะเศร้าอย่างไรอย่าเพิ่งเลื่อนไปไหนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะครับนะ ฟังกันให้จบนะความรักของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอธันย์หมอธันย์ก็เปิดให้ดูดวงส่วนตัวอยู่นะตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มทุกวันสามารถจองคิวเข้ามาได้ไปที่โปรไฟล์หมอธันย์ได้เลยนะครับนะเรามาเริ่มกันเลยนะครับในเรื่องความรักของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนนะต้องบอกว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะถูกกดดันมากๆนะครับในเดือนนี้นะ อ่าต้อง หมอธันย์ต้องขอบอกว่าต้องหลีกเลี่ยงการปะทะนิดนึงนะเป็นความรักที่อาจจะมีความกดดันความคาดหวังจากคนรอบข้างนะคนไหนที่มีแฟนแล้วก็คือแฟนก็จะกดดันเราในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะงานก็ทำเยอะวุ่นวายแล้วยังถูกกดดันจากแฟนอีกนะอ่าไม่ใช่อะไรหรอกเขาคาดหวังว่าอยากเป็นนู่นอยากเป็นนี่อะไรกับเราประมาณนี้แหละแต่เราก็อาจจะเหนื่อยในเรื่องงานนะทำให้มันมีความกดดันขึ้นภายในครอบครัวนะครับทางที่ดีก็ค่อยๆใช้สตินะครับถ้าเหนื่อยก็ขอแยกตัวออกไปขอช่องว่างของเราบ้างในการอ อยู่ตัวคนเดียวนะพักผ่อนคนเดียวบอกเขาขอเวลาพักผ่อนตัวคนเดียวหน่อยนะขอหลีกเลี่ยงการปะทะหน่อยหนึ่งนะอย่าเพิ่งทักทายอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งกดดันกันนะครับในเดือนนี้คุณจะได้รับความกดดันแน่นอนนะจากคนรักที่อยู่ข้างๆนะครับนะแต่เขากดดันเพราะความรักนะ ความรักที่โดยที่ไม่รู้ตัวนะเป็นการกดดันโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับสำหรับคนที่โสดนะก็จะถูกกดดันเหมือนกันนะจากอะไรจากคนที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นเพื่อนจะเป็นพี่หรือครอบครัวนะก็จะกดดันในเรื่องความรักกับเราอย่างไรคือถามไงเมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะ เจอเสียทีนะอะไรแบบเนี้ยจะปกปิดทำไมจะมีอะไรก็มีมาบอกเขาไปเลยว่าก็ยังไม่เจอเออเดือนนี้มันก็ยังไม่เจอนั่นเองนะก็ยังต้องรอไปก่อนนะอ่าอย่าให้เขามากดดันเราได้อะไรแบบนี้นะครับ อ่าค่อยๆพูดก็ค่อยๆจาใช้สติให้มากๆแล้วความรักจะดีขึ้นนะครับสำหรับในเดือนพฤศจิกายนสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นี้นะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหลังจากดูคลิปเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากๆแล้วเจอกันกับหมอธันย์ส่องดวงสวัสดีครับ